ก้อยชาลินี แอนอรดี ออกซิงเกิลใหม่ต้อนรับวันวาเลนไทน์เรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ ของศิลปินหญิงยอดนิยมก้อยชาลินี แอนอรดี ออกซิงเกิลใหม่ต้อนรับวันวาเลนไทน์ โดยเพลงใหม่ของก้อยชาลินีเป็นเพลงชื่อว่าพิษรักกุหลาบแดง โดยก้อยออกซิงเกิลใหม่เป็นลำเพลินถือว่าเป็นลำครั้งแรกของก้อยชาลินีในชีวิตก็ว่าได้ ก้อยก็โพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวบอกว่าพิษรักกุหลาบแดงผลงานหมอลำเพลงแรกของหนูขอความฮักความเมตตาจากพี่น้องในเด้อจ้า เป็นเพลงแรกของก้อยที่เข้ามาอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากเปิดตัวเข้ามาเป็นศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเต็มตัวแล้ว ซิงเกิลนี้ก็ออกไปเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 10 โมงเช้าตอนนี้ก็คือเผยแพร่ออกมาแล้วนะครับ ใครอยากฟังเพลงนี้ก็ไปหา search อยู่ใน Google จังค่อยมาตามเบิ่งว่ายอดวิวสิดีส่ำใด รับศิลปินอีกผู้หนึ่งที่ออกซิงเกิลมื้อนี้แอนอรดี ชื่อเพลงว่าห่มสแบงแพงฮัก ก็ถือว่าเป็นเพลงที่ร้องแก้กันกับบอยศิริชัยในเพลงห่มสแบงแทงใจ เพลงนี้ก็สิปล่อยซิงเกิลเวลาประมาณ 18 นาฬิกาของมื้อนี้นะครับ โดยแอนอรดีได้โพสต์ในเฟซบุ๊กบอกว่าห่มสแบงแพงฮักแอนอรดี 18 นาฬิกามื้อนี้ ก็จังค่อยมาติดตามว่าเพลงของแอนที่ฮ้องเพลงนี้สิออกมาดีส่ำใด ก็เป็นเพลงที่เลือกออกซิงเกิลในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 อันถือว่าเป็นวันแห่งความฮักวันวาเลนไทน์เนาะครับ ของศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกคนหนึ่งนางเอกคนใหม่ก้อยชาลินีและก็ แอนอรดี อดีตนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก้อยก็ถือว่าเป็นการเปิดซิงเกิลเพลงครั้งแรกในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับแอนอรดีก็ถือว่าเป็นซิงเกิลแรกหลังจากออกมาจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ไปติดตามรับฟังไว้มื้อนี้ 18 นาฬิกาวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 จังมาติดตามกันว่ายอดวิวสิดีส่ำใด ไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้าจังมาพบกันใหม่สวัสดีครับ